ซึ่งดูดิ คือทุกคนดูดิดูดิดูดิ คือมันดีมากอะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ NICK Nhamaihai Taejairak นะคะ ก็วันนี้นะคะ เป็นการเปิดคลิปแรกของนิกเลยนะคะใน YouTube นะคะ วันนี้นะคะขออนุญาตนะคะมารีวิวบัตรกสิกรรุ่นใหม่นะคะ บัตรกสิกรรุ่นใหม่ซึ่งได้อะไรบ้าง มาดูเลย เรามาดูกันเลย สิ่งที่เราได้มานะคะคือซองสีดำนะคะของกสิกรไทยแล้วก็คือในซองเนี่ย นิกแยกส่วนประกอบของมันออกมาเรียบร้อยแล้ว จะได้อันนี้ แล้วก็จะได้อันนี้นะคะ อันนี้คือสิทธิประโยชน์จะอยู่ข้างในอันนี้ แล้วก็ได้เป็นตัวนี้ การทำบัตรนะคะ รอบนี้ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าสมุดของการทำบัตรรอบนี้นะคะ จะเป็นสมุดของกสิกรไทยนะคะ ไม่เหมือนรุ่นเก่า ตัวรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นรูปของสาวๆเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นของกสิกรไทย ซึ่งการทำบัตรกสิกรไทยรอบนี้สิทธิประโยชน์ก็คือ1เลยนะคะ เราจะได้รับส่วนลดจาก Shopee แล้วก็ Lazada นะคะ แล้วก็ได้ดูหนังทุกเรื่องทุกรอบในราคา 100 บาทนะคะ ทั้งของเครือใน SF แล้วก็ Major เลยนะคะ แล้วก็เราจะได้ส่วนลดจาก Food Panda แล้วก็ Grab ด้วย แล้วก็ได้ส่วนลดจาก Agoda แล้วก็ Expedia นะคะ ซึ่งอันเนี้ยตัวเนี้ยที่นิกบอกว่ามันคือสิทธิประโยชน์ ซึ่งพอเปิดเข้ามาเนี่ย มันจะเห็นว่า มีสิทธิประโยชน์อะไรให้เราบ้างนะคะ แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นเห็นไหมคะ อันนี้นี่ขออนุญาตนะคะ เอานิ้วบังไว้ก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวข้างล่างเนี่ยมันจะมีโค้ดให้เราโหลดในทีมนะคะ เป็นทีมในแอปของกสิกรนะคะ ซึ่งตรงนี้นี่ขออนุญาตเอามือบังไว้นะ อันนี้คือใครทำมาก็คือจะมีโค้ดให้เราไปโหลดทีมได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนิกทำมาทั้งหมด5ใบนะคะ เขาก็จะให้ซองสีดำๆเนี่ยแล้วก็สิทธิประโยชน์เนี่ยทั้งหมด5ใบเลย ตอนที่นิกทำนะคะ หลายๆคนทักมาหานิกเยอะมากนะคะ เพราะว่านิกเอาลง IG ซึ่งหลายๆคนทักมาบอกว่าหูนิกเปิดบัญชีทั้งหมด5บัญชีเลยเหรอ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ นิกเปิดบัญชีแค่1บัญชีเท่านั้น แล้วก็ขอเขาทำบัตรเพิ่มนะคะ ขอเขาทำบัตรเพิ่ม ซึ่งวันนี้นะคะจะมารีวิวบัตรให้ดูนะคะ ทั้งหมด5ใบเลยว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วควรค่าแก่การมีมากแค่ไหน ซึ่งสำหรับนิกต้องมีทุกใบนะคะ เรามาดูบัตรแรกกันเลยดีกว่า คือกสิกรไทย ถ้านึกถึงกสิกรไทยทุกคนจะนึกถึงว่าธนาคารสีเขียวถูกไหม แต่ว่าอย่าลืมนะ บัตรเขาต่อให้เป็นสีดำก็จริง คนคงคอนเซปต์ของ Blackpink ก็จริง แต่ เธอดูขอบ เขามีความคงคอนเซปต์ของธนาคารไว้ เอาขอบเป็นสีเขียวอะ่ะ ซึ่งคือดีดีมาก แล้ว สาวๆอ่ะ สวย คือสวย สวยมาก สวยทั้ง4คนเลย อันนี้คือสำหรับใครที่เลือกไม่ได้ นี่แนะนำคือสวยทั้ง4คนสวยมากๆเอาส่วนสำหรับใครนะคะที่เป็นเมนของ Lisa นะคะนี่เลย เอาสิวันนี้คือน้องมาสวย คือ Lisa เขาได้ทั้งลุคเท่แล้วก็ลุคสวยคือได้ทุกลุคอะแล้วคือดูดิ คือทั้งสวยแล้วก็เท่อะ ใส่ชุดสีดำคือดีอะอันนี้คือ Lisa คือดี ซึ่งใครเป็นเมน Lisa คือห้ามพลาดนะคะก็คือต้องมีนะ ต่อมาเลย มาดูน้องแชงนะคะ Rose ซึ่งดูดิ คือ Rose คือสวยอะสวยมากแล้วคือนิกชอบสีผม Rose คือชอบสีผม Rose ทุกสีเลยก็ว่าได้คือ Rose เป็นคนทำสีอะไรก็คือเข้าอะในมุมนี้คือนิกเป็นคนชอบ ผู้หญิงที่ทำสีผมคืออย่างเงี้ยคือสวยอะ อันเนี้ยคือใครเป็นเมโลเซ่คือห้ามพลาดห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วก็ต่อมานะคะเป็นยายเกียว Jennie ดูดิมีความน่ารักแล้วก็แอบแบบเซ็กซี่นะ คือตรงเนี้ย ยายเกียวใครเป็นเมนยายเกียวคือต้องมีนะใครเป็นเมน Jennie คือต้องมีคือ Jennie คือสวยนะ Jennie คือเป็นคนที่น่ารักมากๆแล้วก็มีความเซ็กซี่นะในมุมของนิกนะซึ่ง ต้องมีแล้วคนสุดท้ายก็คือพี่ซู Jisoo ของเรานั่นเอง เบ้าหน้าฟ้าประทานสุด คือสวยมาก แล้วคือชุดพี่ซูคือสวยแล้วคือสวยอะ่ะซึ่งสำหรับนิกแล้วนิกไม่สามารถเลือกได้จริงๆว่าควรมีบัตรไหนนิกก็เลยขอทำทั้งหมด5ใบเลยคือนิกต้องมีครบทุกใบซึ่งดูดิ คือทุกคนดูดิดูดิดูดิ คือมันดีมากอะ คือดีทุกใบด้วยอะคือดีทุกคนด้วย คือดีมากสำหรับที่ทำนะคะอย่างที่นิกบอกว่าคือเราสามารถขอเขาทำบัตรเพิ่มได้นะคะซึ่งเปิดแค่บัญชีเดียวแล้วก็นิกก็ทำไว้แล้วบัตรเนี่ยจริงๆแล้วทั้งหมด5ใบสามารถใช้ได้ทั้งหมด5ใบเลยนะเราสามารถเอาไปกดได้หรือว่าเอาไปรูดได้ทั้งหมด5ใบเลยนะคะแล้วก็ วันนี้นิกไหนๆก็คือนิกเปิดมา5ใบแล้วอะเขาจะให้ซองไอ้เนี่ยพวกสิทธิประโยชน์มาทั้งหมด5ซองเลยคือตอนที่นิกไปทำอะ รอคิวทั้งหมด66คิวอะคือนิกนั่งอดทนรอเพราะคือนิกอยากได้มากแล้วก็อยากเอามาให้ทุกคนดูด้วยว่ามันเป็นยังไงซึ่งวันนี้ไหนๆก็คือทำมาแล้วแล้วเราก็โหลดทีมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยคือวันนี้นะคะนิกทำมาทั้งหมด5ใบเนี่ยคือตอนนี้นิกโหลดทีมมาไว้แล้วคือมันทีมมันเหลือด้วยซึ่งนิกอยากแจกทุกคนอยากแต่ว่าตอนนี้มันเหลือแค่2โควต้าเหลือแค่2คนเท่านั้นที่จะคือสำหรับใครที่อยากได้ทีมนะคะแค่คอมเมนต์ใต้ YouTube นิกเลยนิกจะแจกทีมให้นะคะสำหรับ2คนเลยนะคะวันนี้จะมาแจกทีมให้ด้วยทั้งหมด2คนไหนๆก็คือเปิด YouTube แล้ว ก็คือขอแจกเลยแล้วกันนะเดี๋ยวนิกจะสุ่มแจกแล้วก็คือแจกให้ใครใครได้เดี๋ยวเรามารอดูคลิปต่อไปนะคะส่วนสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ฟังนิกจนถึงตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วก็ส่วนสำหรับใครนะคะอยากให้นิกปรับปรุงเรื่องไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ YouTube ได้หรือว่าอยากให้นิกรีวิวเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้ YouTube ได้นะคะคือนิกเนี่ยจะได้มารีวิวให้ทุกคนดูด้วยนะคะก็ฝากกด Subscribe นะคะเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของนิกได้นะคะส่วนสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย